โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักวิ่งมีกล้ามนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่แบบแนวกึ่งๆ podcast เนาะ ก็คือแบบจะเป็นการคุยยาวๆละกันนะครับ พูดคุยกันยาวๆ ซึ่งในหัวข้อที่เอามาพูดคุยกันวันนี้ก็คือ หัวข้อว่า 7 สิ่งนะครับ 7 อย่างที่ทำให้เราวิ่งแล้วก็ไม่พัฒนาสักที หรือว่า ทำให้เราวิ่งแล้วพัฒนา ช้ากว่าคนอื่นๆ หรือพัฒนาช้าในมุมมองของตัวเราเองนี่แหละนะครับ ซึ่งข้อผิดพลาดในวันนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับว่า มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองแหละ มันเป็นปัญหาที่ ผมรู้สึกว่าผมซ้อมแล้วมัน ถึงจุดตันมาสักระยะแล้ว แล้วมันก็ ไม่ข้ามจุดตันนั้นไปสักทีนะ ก็คือ ผมวิ่ง 10 กิโลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 43 นาทีเนี่ยมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะ พักใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่กระเตื้องสักที ไม่ไป 42 สักที ไม่ไป 41 สักทีนะครับ จนผมก็ต้องมานั่งคำนวณข้อผิดพลาดว่าทำไมนะ เราถึงไม่พัฒนา ทำไมเราถึงแบบ อยู่กับที่มาสักระยะแล้ว ก็เลยมานั่งเขียนได้ทั้งหมด 7 ข้อนะ ที่ผมมองว่ามันเป็นความผิดพลาดของตัวผมที่ผมทำไปนะครับ ก็คือ สรุปมาได้ 7 ข้อ ลองมาดูกันนะครับว่าใครที่กำลังทำตรงกับ 7 ข้อที่ผม คิดมานะครับ ถ้าใครตรงกันก็ลองไปแก้ไขนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ก็คือนำสมุดที่ใช้ในการจดมาด้วย เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะให้มัน ตกหล่นในประเด็นไหนที่ผมพยายามคิดมานะครับ ข้อผิดพลาดแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการที่เรา ไม่มีเป้าหมายการวิ่งที่ชัดเจนนะครับ เหมือนผมเองเนี่ย ก็คือข้อผิดพลาดของผมใช่ไหม ผมก็ อยากจะเป็นทั้งนักวิ่ง 5K ที่วิ่งได้เร็ว อยากจะเป็นทั้งนักวิ่งระยะ 10K นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ผมได้ไปลองวิ่งฮาล์ฟมา1ครั้งนะครับ ก็รู้สึกว่า เอ้ย ตอนเราวิ่งฮาล์ฟเราก็รู้สึกดีนะ เราก็รู้สึกชอบจังเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นการวิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยมากนะครับ ทั้งๆที่ เราอาจจะคิดว่าถ้าวิ่งระยะไกลๆเนี่ย เราอาจจะเหนื่อยมาก แต่ถ้าวิ่ง 5 โลเนี่ย เราอาจจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสำหรับนักกีฬาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าการวิ่งระดับ 5 กิโล 10 กิโลเนี่ย เราจะต้องวิ่งด้วยความเร็วที่ค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ ถึงจะไปสู้กับคนอื่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นระยะฮาล์ฟมาราธอน ระยะมาราธอนเนี่ย เราอาจจะวิ่ง โซน 2 สบายๆ โซน 3 ต้นๆนะครับ แล้วเวลาจบเนี่ยร่างกายก็ไม่ได้บอบช้ำอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนาะ เพราะว่าผมไปวิ่งฮาล์ฟมา1ครั้ง ผมก็รู้สึกว่าผมชอบฮาล์ฟนะครับ ก็เลยแบบซ้อมมั่วมากนะครับ บางครั้งก็วิ่งไกลบ่อยไป แต่ว่าไม่ได้มีการมาลงความเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดแรกนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่าการวิ่งแต่ละระยะเนี่ยมีการฝึกซ้อมที่ไม่เหมือนกันนะครับ 5 กิโลเนี่ยก็อาจจะต้องมีการลงคอร์ต 2 ครั้ง เป็นต้นไปอะไรทำนองนี้นะอาจจะมากกว่า2ครั้งก็ได้นะครับการวิ่ง10โลก็อาจจะต้องมี tempo มีลงคอร์ดมี long run เท่าไหร่อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่พอผมเองแบบยังเลือกไม่ได้ว่าตัวเองอยากจะเป็นนักวิ่งระยะไหนเนี่ย มันก็ทำให้ผมซ้อมสเปะสปะเนาะซึ่งก็ทำให้แบบเราก็ไม่ค่อยพัฒนาไปสักด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลือกแล้วแหละว่า ผมจะเป็นนักวิ่ง10กิโลก่อนละกันนะครับเมื่อไหร่ที่ตัวเองสามารถทำ10กิโลต่ำกว่า40ได้เนี่ย เราจะไปในทิศทางไหนก็ค่อยเป็นเป้าหมายในอนาคตต่อไปนะครับ แล้วก็ พูดถึงเรื่องพลังงานด้วยนะครับในการวิ่งในระยะที่แตกต่างกันเนี่ยก็มีการ ใช้พลังงานที่แตกต่างนะครับถ้า5โลเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงพลังงานหลักก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะครับพลังงานจากแป้งข้าวที่สามารถเรียกมาใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นระยะฮาล์ฟมาราธอนเนี่ย เราก็อาจจะใช้พลังงานประเภทไขมันมากขึ้นมาหน่อยนะครับซึ่งทีนี้มันก็ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารของเราในแต่ละวันด้วยนะครับ อันนี้มันก็เป็นผลที่บอกเราว่าการที่เราไม่มี เป้าหมายการซ้อมที่ชัดเจนก็จะส่งผลไปในหลายๆเรื่องเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเทรนอย่างอื่นอีกด้วยซ้ำนะครับสำหรับเป้าหมายเพราะฉะนั้นเราลองดูนะครับว่าทุกวันนี้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือยังว่าเราอยากจะเป็นนักวิ่งที่เก่งในระยะไหนนะครับก็ลองเลือกมาดูสักระยะ ส่วนตัวผมก็เลือก 10K นะครับ ต่อไปอย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของการจดบันทึกครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ย ซ้อมเนี่ยอาจจะมีโค้ชเนาะหรือถ้ามีโค้ชเนี่ยก็จะดีเลยเพราะว่าโค้ชก็จะคอยเป็นคนที่คอยบันทึกการซ้อมอะไรต่างๆให้เราอยู่แล้วนะครับแต่เหมือนผมเองในปัจจุบันผมก็ซ้อมเองคิดโปรแกรมเองนะครับแล้วก็เช็คอาการตัวเองเองผมก็ไม่ได้มีโค้ชเพราะฉะนั้น ผม ละเลยไปหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของการจดบันทึกนะครับโปรแกรมการซ้อมในแต่ละวันเนาะอย่างเช่นเมื่อวานเราซ้อมอะไรมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเราซ้อมอะไร1เดือนที่ผ่านมาเราซ้อมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้มีการจดบันทึกเลยเนาะด้วยเรื่องของเวลาละกัน แต่ทีนี้พอช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมก็เริ่มมีการจดบันทึกมากขึ้นปรากฏว่ามันดีอ่ะผมสามารถย้อนกลับไปดูว่าครั้งที่แล้วผมลงคอร์ดอะไรไปแล้วบ้างผมวิ่ง tempo อะไรไปผม long run เป็นระยะเท่าไหร่วิ่งสะสม mileage ต่อสัปดาห์เท่าไหร่มันทำให้ผมสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขตัวเองได้นะครับในเดือนถัดไปหรือในสัปดาห์ถัดไปนะครับดีกว่าการที่เราไม่จดบันทึกอะไรเลยเพราะมันคงเป็นไปได้ยากนะครับที่จะให้เราจำตารางซ้อมที่ผ่านมาได้ทั้งหมดนะครับขนาดนักกีฬาอย่างเช่นระดับโลกคิปโชเก้นะครับเขาก็มีการจดบันทึกการซ้อมของเขาลงไปในสมุดโน้ตแบบแทบจะทุกการซ้อมเลยนะครับเพื่อที่เขาจะได้มาประเมินตัวเองว่าถ้าเขาทำสำเร็จเขาก็จะรู้ว่า ก่อนที่เขาจะไปสำเร็จเนี่ยในระยะมาราธอนเนี่ย3เดือนก่อนหน้านั้นเขาทำอะไรมานะครับเขาก็จะเอาโปรแกรมที่มันสำเร็จเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ใช้ต่อไปในอนาคต แต่ถ้าเขาทำไม่สำเร็จเขาก็จะสามารถย้อนกลับมาดูข้อบกพร่องได้นะครับว่า การซ้อมของเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาบกพร่องอะไรไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของการจดบันทึกนะครับก็อย่าลืมจดบันทึกกันดูบ้างนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการซ้อมที่มันตายตัวมากจนเกินไปนะครับ หลายๆคนนะมีโปรแกรมการซ้อมที่ตายตัวมากก็อย่างเช่น วันจันทร์เราจะวิ่ง easy วันอังคารเราจะวิ่งลงคอร์ด400 เมตรนะวันพุธ easy วันพฤหัส tempo อะไรเงี้ย แล้วเราก็ตายตัวอยู่อย่างนี้เลยนะครับสมมติเราวิ่งคอร์ด400 เมตรเราก็วิ่งคอร์ด400 เมตรสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเราก็วิ่งคอร์ด400 เมตรสัปดาห์ถัดไปเราก็วิ่งคอร์ด400 เมตรอะไรเงี้ย ผมไปปรึกษากับโค้ชเลยนะครับซึ่งเป็นโค้ชโสนนะครับโค้ชโสนเพจ Sport Science by โค้ชโสนนะครับ ขออภัยนะถ้าพูดชื่อเพจผิดนะครับแต่ชื่อเพจประมาณนี้นะครับก็ ปรึกษากับพี่โสนนะครับพี่โสนก็ให้คำแนะนำมาว่าโปรแกรมเรามันแบบมันตายตัวมากเลยนะมันแบบ ผมวิ่งแต่400เมตรอะลงคอร์ดอะแล้วก็แบบโค้ชโสนก็บอกว่าเราลองเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนเป็นวิ่งแบบ มี800เมตร jog 200เมตรบ้างหรือมีวิ่ง 1,000 เมตรพัก1นาทีหรือวิ่ง200เมตร jog 200อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เพิ่มความท้าทายให้กับร่างกายของเรากล้ามเนื้อของเราได้แบบเจอกิจกรรมที่มันแบบ ยากขึ้นหรือว่าแปลกใหม่บ้างนะครับเพราะว่า ในการวิ่งคอร์ดแต่ละระยะเนี่ยมันก็มีการใช้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะยิ่งเป็นคอร์ด200ก็จะใช้กล้ามเนื้อกระตุกเร็วหรือว่าคอร์ด 1,000 ก็อาจจะเป็นกล้ามเนื้อที่ไม่ได้กระตุกเร็วมากขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเป็น กึ่งกลางกล้ามเนื้อกระตุกเร็วกระตุกช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็พยายามฝึกให้หลากหลายนะครับร่างกายของเราก็จะมีการตอบสนองต่อความเร็วต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้เรามีการพัฒนานะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่โค้ชโสนแนะนำมานะครับอันนี้ให้เครดิตโค้ชโสนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโปรแกรมซ้อมที่ตายตัวเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของการที่เราแบบ สภาพร่างกายเราไม่ไหวแต่เรา fix ไว้แล้วว่าวันนี้เราจะต้องวิ่งอะไรเนาะสมมติเราจะวิ่ง tempo 8K เนี่ย8กิโลนะครับเราวิ่งไปได้2กิโลแล้วเราแบบเหนื่อยมากๆเลยเหนื่อยกว่าปกติอาการไม่ดีเลยนะครับเพราะว่า ในวันนั้นเราไปทำงานหนักมาตลอดทั้งวัน อันเนี้ยเราก็ไม่ควรฝืนเนาะสำหรับผมเองนะสำหรับผมเองผมมองว่าไม่ควรฝืนเพราะว่าการที่เราฝืนหนักในวันที่เราไม่พร้อมเนี่ย อาจจะยิ่งทำให้เราแย่มากกว่าเดิมก็ได้นะครับในวันถัดไปก็อาจจะส่งผลต่อการซ้อมในวันพรุ่งนี้หรืออีก2วันหรือในสัปดาห์นั้นเลยก็ได้นะครับเราควรจะยืดหยุ่นให้กับตัวเองนะถ้าเป็นผมนะครับผมก็คงจะเลือกที่จะอาจจะเปลี่ยนจาก tempo เป็น jog แทนนะครับก็ยังดีกว่าการที่เราหยุดไปเลยเนาะแต่ก็อาจจะดีกว่าการที่เราฝืนวิ่งและทำให้มันเจ็บด้วยนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นแล้วแต่แนวคิดของใครของมันนะครับสำหรับผมก็จะแนะนำแบบนี้ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของข้อที่4แล้วเนาะเป็นเรื่องของ การขาดความต่อเนื่องนะครับในการซ้อม หลายๆคนเนี่ยตั้งเป้าหมายสั้นเกินไปนะครับอย่างเช่นบางคนบอกว่าจะวิ่ง จาก10กิโลเนาะจาก45นาทีให้เหลือ40นาทีแล้วก็ให้เวลาตัวเองแค่2เดือนหรือ3เดือนนะครับอันเนี้ย หลายๆคนก็อาจจะทำได้นะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนทำได้อยู่แล้วแหละ 5 นาทีนะครับ แต่มันไม่ใช่สำหรับทุกคนครับ เหมือนผมเองเนี่ย ผมต้องบอกตรงๆว่าผมทำไม่ได้ ถ้าให้ระยะเวลาผมแค่ 2 หรือ 3 เดือน ผมไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนพอตั้งเป้าหมายสั้นปุ๊บ แล้วคุณทำไม่ได้ เราก็เกิดอาการแบบบั่นทอนตัวเองนิดหน่อยนะครับ หรือบางคนก็บั่นทอนตัวเองมากเลยว่าทำไมเราทำไม่ได้ ทำไมเราคนอื่นเขาทำได้เราทำไม่ได้นะครับ การเรียนรู้การพัฒนาของร่างกายเรามันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำไว้ว่า เราอาจจะสำเร็จช้ากว่าคนอื่นเนาะ แต่ว่าวันหนึ่งเราก็จะสำเร็จเหมือนคนอื่นได้นะครับ เป็นไลฟ์โค้ชไปด้วยในตัวนะครับ ก็คือพยายามทำให้มันต่อเนื่องไว้นะครับ แล้วก็รีเช็คตัวเองในทุกๆอาทิตย์นะครับ ว่าสิ่งที่เราทำร่างกายเราตอบสนองยังไงนะครับ โปรแกรมการ interval ที่เราลงไป โปรแกรม tempo ที่เราวิ่งไปเนี่ย มันทำให้การวิ่งของเรามันดีขึ้นไหมนะครับ ถ้ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราวิ่งได้ดีขึ้นในสัปดาห์ถัดไปเนี่ย ก็แปลว่าเรามาถูกทางแล้ว แต่ถ้าสัปดาห์ถัดไปแล้วเรากลับรู้สึกว่าเราวิ่งได้แย่กว่าเดิมเนี่ย ก็แปลว่าเราอาจจะมาผิดทางนะครับ ก็อันนี้ก็เชื่อมโยงกับเรื่องของการจดบันทึกตารางซ้อมนะครับ ก็สามารถ กลับไปแก้ไขในจุดๆนั้นนะครับ ว่าเราผิดอะไรไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะบางคนน่ะต้องบอกเลยนะว่าบางคนเข้ามาได้ถูกทางแล้วนะครับ เขาซ้อมได้ถูกวิธีแล้วแหละ แต่ว่า คือมันต้องการใช้เวลาอีกนิดนึงอะครับ บางคนก็ล้มเลิกไปก่อน ก็จะน่าเสียดายนะครับ พยายามสู้ๆครับ ฝึกต่อไป ต่อไปนะครับ เรื่องที่5นะครับ ก็คือการนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ในยุคนี้เนี่ยนักวิ่งแบบแรงๆผุดขึ้นมาเต็มมากๆนะครับ เหมือนตัวผมเองเนี่ยมีไขว้เขวเนาะ ตอนที่ผมเริ่มวิ่งเนี่ย ผมเริ่มวิ่งเพราะว่าผมเป็นโรคแพนิคนะครับ ก็คือโรควิตกกังวลนะ เครียดง่าย กังวลง่าย แล้วหมอก็แนะนำว่าอยากให้ไปหากิจกรรมสักกิจกรรมทำ ผมก็เลือกเป็นกิจกรรมวิ่งนี่แหละนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าตอนวิ่งอ่ะผมไม่ต้องคิดอะไรเลย นอกจากวิ่งให้ถึงเป้าหมายเนาะ แล้วก็มันทำให้สมองของเรามันหยุดคิดไปเป็นเวลา แล้วแต่ว่าเราวิ่งเท่าไหร่ เราวิ่ง 30 นาทีก็เหมือนสมองเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายมากๆนะครับ แต่พอ ผมวิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยพัฒนาตัวเองมันก็ ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับนักกีฬาเนาะ แต่ว่าถามว่าถ้าเทียบกับคนออกกำลังกายสุขภาพทั่วไปก็คือเรียกได้ว่าก็ เก่งกว่านิดหน่อยละกัน ก็เรียกว่าเก่งกว่าแหละ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็พยายามจะไปเปรียบเทียบกับคนที่แบบเก่งกว่าเราขึ้นไปอีกเนาะ พอเราเก่งกว่าคนนี้เราก็จะพยายามเก่งกว่าคนนั้นไปเรื่อยๆอ่ะ บางครั้งมัน กดดันตัวเองครับ กดดันตัวเองจนบางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่อยากซ้อมเลย เราแบบ ซ้อมแล้วแม่งก็ไม่เก่งเหมือนเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกนั้นขึ้นมาแวบนึงนะ จนหลังๆผมก็แบบ คุยกับตัวเอง ทำความเข้าใจกับตัวเองว่า เหตุผลที่เราเริ่มต้นวิ่งเพราะอะไรเนาะ เราต้องกลับไปอยู่ในจุดๆนั้นให้ได้นะครับ ก็แนะนำเนาะ มี ใครสักคนไว้เป็นแบบอย่างได้ มีไว้เป็นแรงบันดาลใจได้นะครับ ศึกษาจากเขาได้ ปรับประยุกต์จากเขาได้ แต่ อย่าเอาตัวเองไปแข่งกับใครเลยนะครับ เราไม่ใช่ไก่ เอ้ย ซึ่งมันก็มีเหตุผลนะครับ ว่าทำไมเราถึงแบบ เปรียบเทียบกับเขาแล้วเราสู้เขาไม่ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูด้วยนะครับว่าการงานอาชีพของเราเนี่ยเราทำอาชีพอะไรนะครับ เราทำงานหนักหรือเปล่า อาชีพของเราเป็นอาชีพนั่ง นั่งนานๆ หรือว่าเป็นอาชีพแบกหาม หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ ทุกคนอาจจะเป็นพ่อค้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย เรามีระยะการนอนการพักฟื้นอะไรที่อาจจะไม่เท่าเขานะครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่เขาจะสามารถทำได้ดีกว่าเราเนาะ อย่างเช่นบางคนเนี่ย ต้อง ผมเองแล้วกันนะครับ ก็คือเช้า เช้าเนี่ย 6 โมงเช้าผมก็จะต้องไปโรงเรียนละ กลับจากโรงเรียนก็ประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ 5 โมงครึ่งผมก็ออกไปซ้อม กลับจากซ้อมเนี่ยก็จะประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ซึ่งมันก็จะวนลูปอย่างเงี้ย มันทำให้บางครั้งผมพักฟื้นไม่พอนะ เพราะผมก็ต้องมานั่งตัดคลิป นั่งทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับในเฟซใน YouTube ทำให้เวลาพักฟื้นของเราก็ไม่เท่าคนอื่นนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะทำให้ การพัฒนาของคนอื่นมันไวกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ การวิ่งที่ดีก็คือการ แข่งกับตัวเองในเมื่อวานก็โอเคแล้วนะครับ เก่งกว่าตัวเองในเมื่อวานก็ดีแล้วครับสำหรับผม แล้วก็มันเชื่อมโยงไปถึงข้อที่ 6 ด้วยนะครับ ข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของการเอาโปรแกรมซ้อมของคนอื่นมาใช้นะครับ ก็คือเชื่อมโยงกันเลย ในหัวข้อนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ การที่เราไปเอาโปรแกรมซ้อมในอินเทอร์เน็ต ตารางซ้อมของคนนู้นคนนี้คนนั้นมาใช้เนี่ย โดยที่ไม่ปรับนะครับ อันนี้ผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ จริงๆการวิ่งโปรแกรมซ้อมมันก็จะค่อนข้างที่แบบใกล้เคียงกันนะครับ แต่เราจะต้องมีการปรับให้เข้ากับตัวเองนิดนึงนะครับ บางคนเอาโปรแกรมคนอื่นมาใช้แล้วก็ บาดเจ็บ หรือบางทีโปรแกรมคนอื่นมันไม่เหมาะกับตัวเราก็มีนะครับ ผมเองก็ผิดพลาดตรงที่ว่าเผลอไปเอาโปรแกรมของคนอื่นมาใช้บ้าง แล้วก็ ทำให้เราไม่พัฒนานะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็เลย พยายามคิดเช็คร่างกายตัวเอง แล้วก็ปรับการซ้อมให้เข้ากับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็พัฒนาขึ้นในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ข้อ 7 แต่ผมมองว่าข้อนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือเรื่องของการที่เรา หมกมุ่นแต่กับการวิ่งนะครับ ก็คือเราแบบ ชอบวิ่งไง วิ่งอย่างเดียวนะ ก็คือ เป็นอะไรที่พบเห็นได้บ่อยๆนะครับ ก็คือชอบวิ่งอย่างเดียวเลย ก็ตัวเองด้วยนะครับ ก็เป็นตัวผมเองในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมช่วงที่บอกว่าไปวิ่งฮาล์ฟใช่ไหม ก็คิดว่าจะต้องเก็บระยะเยอะๆ แล้วพอเก็บระยะเยอะบางวันวิ่ง 10 กิโลทุกวันอย่างเงี้ย มันก็กินเวลาไปประมาณชั่วโมง เกือบๆชั่วโมงนะครับ รวมวอร์ม รวมยืดเหยียดอะไรเงี้ย ทุกวัน แล้วเราก็รู้สึกขี้เกียจนะ พอวิ่งครบ 10 กิโลเราก็จะขี้เกียจและไม่อยากทำอะไรแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้มีการเวท ไม่ได้มีการออกกำลังกายประเภทอื่นๆเนาะ ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ หรือแม้กระทั่งการทำโยคะ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นอะไรเนี่ย ผมก็แทบจะไม่ได้ทำเลยนะครับ เพราะนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดละกันที่เกิดขึ้นกับผมนะ เพราะ หลังๆนะผมก็ไปส่อง story ของนักวิ่งที่เขาเก่งๆอ่ะเขาก็มีการ weight training นะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง มีการไปปั่นจักรยานบ้างไปว่ายน้ำบ้างนะครับ เพิ่มกิจกรรมอื่นที่มันนอกเหนือจากการวิ่งบ้าง ก็ทำให้ร่างกายของเรามันแข็งแกร่งขึ้นในหลายๆด้านละกันนะครับ โดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการฝึกทักษะเนาะ นึกถึงนักฟุตบอลก็ได้ครับ เวลาเขาจะแบบฝึกทักษะเงี้ย เขาไม่ได้มาปุ๊บแล้วจับลูกบอลแล้วมาเล่นเลยนะ เหมือนช่วงนี้ผมฝึกเด็กประถมให้แบบ จะไปแข่งฟุตบอลแล้วเด็กเล่นไม่เป็นเลยนะ เราก็ต้องมาฝึกทักษะตั้งแต่แบบ การสัมผัสลูกบอล การส่งบอล การเลี้ยงบอล การวิ่งหลบกลวยทักษะต่างๆเนี่ย ถึงจะค่อยมาประกอบกันแล้วก็ไปลงแข่งนะครับ การวิ่งก็เหมือนกันเนาะ มันก็จะมีการดริล การ ฝึกสไตร์ การฝึก mobility ประสาทสัมผัสอะไรต่างๆที่เราควรจะฝึกเสริมเข้าไปนะครับ ดีกว่าเราไปวิ่งอย่างเดียวอย่างแน่นอน ซึ่งหลังๆมาเนี่ยผมดิวแบบบ่อยมากนะครับ ก่อนซ้อมทุกครั้งเนี่ยดิวตลอดเลย แล้วก็เห็นผลนะ แบบท่าวิ่งเราสวยขึ้น เราวิ่งแล้วแบบ สบายขึ้น ความเร็วที่เราเคยวิ่งแล้วเหนื่อย เราก็วิ่งแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่7นะครับ การซ้อมอย่างอื่นบ้าง อย่าหมกมุ่นแต่การวิ่งนะครับ ก็ ผมก็สรุปมาได้ประมาณนี้แล้วครับ 7 ข้อนะครับ ที่ทำให้วิ่งแบบไม่พัฒนาวิ่งแล้วไม่เร็วขึ้นสักทีนะครับ ส่วนใครที่แบบรู้สึกว่าเคยวิ่งซ้อมอะไรมาหรือทำสิ่งใดมาแล้วทำให้เราไม่พัฒนา ผมอยากให้ทุกคนมาแชร์มาคอมเมนต์บอกกับคนอื่นนะครับว่า ทำไม คุณแบบวิ่งแล้วไม่พัฒนา แล้วก็คุณไปเจอแล้วว่าไอ้จุดเนี้ยทำให้คุณไม่พัฒนา มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เผื่อคนอื่นจะได้แบบระมัดระวังในการซ้อม แล้วก็แบบ ทำให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนแบบพัฒนา แล้วก็โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พูดคุยกันประมาณนี้นะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อย ก็ ขอให้ทุกคนวิ่งแล้วก็แบบ มีความสุขวิ่งแล้วก็แบบพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องนักวิ่งมีกล้ามไว้ด้วยนะครับ ก็ หลังๆก็จะพยายามทำคลิปแหละ ช่วงนี้แบบงานเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ Facebook เราก็มีแฟนเพจนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ แต่ก็อยากให้ไปแบบติดตามแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ก็คือใช้ชื่อเดียวกับ YouTube เลยก็คือนักวิ่งมีกล้ามนะครับ ก็ไปติดตามกันนะครับ มาพูดคุยกันบ่อยๆ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ